สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม The King of Fighter 14 นะครับ ราชาแห่งนักสู้นั่นเอง แล้ววันนี้ก็ชวนน้องผมมา สู้ด้วยเช่นเคย
สวัสดีครับผม
เลือกตัวได้ สิ่งที่เราจะเลือกนั้นก็คือเป็นทีมฝ่ายละ 3 คนนั่นเอง 3 คนแบบมาไฟกันว่าใคร ตายหมดก่อนก็แพ้ไป ตัวที่ 2 พี่เอาไอ้หมวยนี่ แล้วก็ตัวที่ 3
โอ้ตัวนี้นี่ไหมวะ
ไอ้เก๊กหล่อนี่
อืม
เอาเลเวล5เลย นะ
อืม
เลเวล5ให้หมด ฮะ นี่มันสัตว์ประหลาดเด็ก พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้ว
ตัวแรกที่จะไปก็คือคู่แรก ตรงนี้ ตัวที่2ตัวนี้ 3 ก็เรียงตามลำดับเลย พร้อมนะ
พร้อม
รู้ไหมพี่ขุดหลุมศพให้แกตั้ง3หลุมเนี่ย
ใจเย็นนะ อยาก
ว่าไง ใจเย็นนะ
โอเคโอเคโอเค เฮ้ย
เวลามี60วิ ไปก่อนได้เปรียบเออเหือเสียเปรียบแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ย่อหมัดไฟ ขอเพิ่มพลังหน่อย เฮ้ย หมัดเพลิงสิ หมัดเพลิงออกมาหมัดเพลิงไว้ กูขอหมัดเพลิงหน่อย
หมักพึงบ้าน เออเออโอ้ย ยอมตายยัง
ขอก่อนขอก่อน
ไม่ให้
คงต้องเอาจริงแล้วสินะ
ตอนนี้เอาจริง ฝึกมันจะตั้งเยอะนะ เฮ้ย จุบตีน
โคตรชั่ว ไอ้สารชั่ว
โอ้เออนั่นนั่นนั่นนะ
มีกระดาษเช็ดชู่ไหมคะ นมหกค่ะ
หกเหรอหกเหรอไม่กูมีแฟนแล้ว
มีแล้วมีอีก
แล้วมีอีกไม่ได้ เดี๋ยวแฟน
ตายซะเถอะ ไม่ไหวแล้ว
ตายซะ อืม
ไม่นะ โอ้โหมือไม่ออกสักท่าเลยฮะ ตีนจะยาวไปไหนนะฮะ
<laughs> เอาจริงตอนนี้เอาจริง ตัวสอง ฮ่า
ตัวนี้มันขี้โกงมาก
<laughs>
<laughs>
โหไม่เคยเจอกันเลยนะคุณนะ
มา เข้ามาเลย
<laughs> เฮ้ย จับขาเกงออก หมดแล้ว จริงๆ จริงๆนะเว้ย
<laughs> พอแล้ว พอแล้วไอ้เบือก
เฮ้ย
งี่เง่าบัดซบ สารเลวไอ้ชั่วสารพัดบิส ตายซะมึงอะขี้โกงไปไหน รับได้หมดไว้ตายซะโอ้โหมันจะหลบไปไหน เก่งกันไปแล้วมึงอะตายซะ
ไอชนะเว้ย
<laughs>
ตัวเดียว <laughs> ชนะครั้งแรกภูมิใจมากอยู่ร้องไห้ ตัวเดียวเองนะ
ตัวอื่นยังไม่ได้ออกเลย
ตัวอื่นบอกว่าโอ้กูคือตัวประกอบ
เอาละครับสำหรับเกม The King of Fighter 14 ก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับไปต่อกัน part หน้าสำหรับ part นี้ก็อับอายกันไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอี
<laughs>